หนังครูเมฆ ส.สาคร ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม รางวัลวัฒนคุณาธรระดับประเทศ ประจำปี 2563 จากนายอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม หนังครูเมฆ ส.สาคร เป็นผู้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น หนังตะลุงมโนรา โรงเรียนเมืองชุมพรบ้านเขาถล่ม ได้รับการคัดเลือกให้เป็น แหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมของชุมชน สังกัดกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรมเมื่อปีพ.ศ. 2559 เปิดสอนวิชาหนังตะลุงมโนราในกิจกรรมชุมชน และกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ รับนักเรียนที่มีความสนใจ มีนักเรียนที่สนใจปีละไม่ต่ำกว่า 50 คน นอกจากนั้น ยังมีการสร้างเครือข่ายร่วมกับสถาบันการศึกษา และคณะหนังตะลุงอื่นๆ เปิดโอกาสรับประชาชนผู้สนใจ เข้ารับการเรียนรู้ โดยใช้เวลาในการเรียนการฝึกซ้อม ทั้งในและนอกเวลาราชการ รวมทั้งวันหยุด โดยไม่เก็บเงินค่าเรียนใดๆทั้งสิ้น จนผู้เรียนพัฒนาตนเอง สามารถออกแสดงในงานตามโอกาสต่างๆได้ ภายใต้ชื่อคณะ หนังตะลุงโรงเรียนเมืองชุมพรบ้านเขาถล่มจังหวัดชุมพร ซึ่งรักษารูปแบบการแสดงหนังตะลุง ทั้งการเชิด บทกลอน การพากย์ และเจรจา เพื่อเป็นการอนุรักษ์และเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน ให้มีความยั่งยืน ออกบริการด้วยจิตอาสา ไม่กำหนดราคาค่าแสดง ทำให้มีผู้ที่สนใจขอความอนุเคราะห์ชุดการแสดงมากมาย ทั้งงานวัด ชุมชน ภาคเอกชน หน่วยงานราชการ รวมทั้งหน่วยงานในกระทรวงวัฒนธรรม โดยเฉพาะสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดชุมพร ได้สนับสนุนร่วมกันจัดกิจกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่อง ผลงานกระทรวงวัฒนธรรม 1. ผู้มีประวัติและผลงานด้านภาษาไทยถิ่นดีเด่น ระดับจังหวัดชุมพร ประจำปี 2559 2. ร่วมแสดงหนังตะลุงมโนรา งานมหกรรมวัฒนธรรมรัตนโกสินทร์ใต้ร่มพระบารมี 234 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ ณ ท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานคร 3. ร่วมแสดงหนังตะลุง งานมหรสพสมโภชเนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษก ระดับจังหวัดชุมพร พุทธศักราช 2562 4. เป็นคณะทำงานส่งเสริมความรู้ความเข้าใจ การดำเนินงานชุมชน คุณธรรมน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนด้วยพลังบวร 76 จังหวัดชุมพร 5. ร่วมจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์หนังตะลุงต้านโควิด -19 โครงการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์สร้างความรับรู้ ความเข้าใจ การป้องกันเฝ้าระวังและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยใช้พลังบวร 6. ร่วมจัดนิทรรศการและแสดงหนังตะลุง งานเทิดพระเกียรติพลเรือเอกพระองค์เจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ และงานกาชาดจังหวัดชุมพร ประจำปี 2562 และปี 2563